ส่วนหนึ่งนะครับ เรียกว่าไฮโป ดื่มกาแฟแล้วทำไมฉี่บ่อย ทำไมถึงเวียนหัว คลิปนี้มีคำตอบครับ คนส่วนมากไม่รู้ครับ กลไกของมันก็คือว่าในกาแฟมีคาเฟอีน พอดื่มเข้าไปคาเฟอีนก็จะยับยั้งฮอร์โมนที่เรียกว่า antidiuretic hormone หรือ ADH ฮอร์โมนตัวนี้ผลิตมาจากสมองส่วนหนึ่งนะครับ เรียกว่าไฮโปทาลามัส และจะไปเก็บไว้ที่ต่อมใต้สมองส่วนหลัง posterior pituitary gland ฮอร์โมนตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสั่งให้ไตนะครับ เวลากรองเลือดเสร็จ แล้วก็ดูดน้ำกลับ ฮอร์โมน ADH เนี่ยนะครับ มันจะไปบอกไตครับ ว่าหลังจากที่กรองเลือดก่อนที่จะเป็นปัสสาวะให้ดูดกลับด้วย มันคือธรรมชาติของสมดุลน้ำในร่างกายนะครับ ก็คือยังเก็บน้ำไว้เป็นน้ำเลือดของเรานั่นเองนะครับ พอคาเฟอีนไปยับยั้งฮอร์โมน ADH ไตเราก็เลยดูดน้ำกลับได้ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นฉี่ก็เลยเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ พอกรองน้ำเลือดออกไปเป็นปัสสาวะเยอะนะครับ น้ำเลือดปริมาณเลือดเลยลดลง ลองคิดดูง่ายๆนะครับ กาแฟ 100 ซีซี กินเข้าไป แต่ว่าคาเฟอีนไปบล็อก ADH ทำให้ฉี่ไป สมมุติว่าครึ่งลิตร 500 ซีซี ปริมาณเลือดที่ลดลงก็คือ 400 ซีซี บางคนที่มีความดันต่ำอยู่แล้ว หรือมีเลือดจางอยู่นิดหน่อยนะ เลือดลดลงนิดนึงเลย sensitive มากนะครับ เลือดวิ่งไปเลี้ยงสมองได้ลดลงก็คือเวียนหัวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นดื่มกาแฟเลยทำให้ฉี่บ่อยฉี่เยอะ เลยทำให้เวียนหัวจากปริมาณเลือดที่ขับไปเป็นฉี่ ให้ปริมาณเลือดลดลงนั่นเองนะครับ วิธีแก้ ถ้าชอบดื่มกาแฟก็ง่ายนิดเดียวครับ หลังดื่มกาแฟก็ทานน้ำเยอะๆครับ เพื่อไปทดแทนน้ำที่ถูกขับออกไป แค่นี้ก็ไม่เวียนหัวแล้วครับ แต่ฉี่เยอะฉี่บ่อยเนี่ย แก้ไม่ได้เพราะคาเฟอีนไปออกฤทธิ์โดยตรงที่ไตโดยการยับยั้งฮอร์โมน ADH สุดท้ายก็ออกกำลังกายกันนะครับ จะได้กระปรี้กระเปร่า เส้นเลือดมีความยืดหยุ่นดี เส้นเลือดสมองไม่แตกไม่ตัน จะได้ไม่เป็นอัมพาตก่อนตายนะครับ สวัสดีครับ ดื่มกาแฟแล้วทำไมฉี่บ่อย ทำไมถึงเวียนหัว คลิปนี้มีคำตอบครับ
ช่องติ๊กต็อก @ดร.ประชา